ดวงรายสัปดาห์สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงวันที่ 27 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 6 มีนาคม ในเรื่องของการงานของคุณในสัปดาห์หน้านี้ อยากให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาในด้านของคู่แข่ง หรือการแย่งชิงผลงานของคุณในช่วงสัปดาห์นี้ ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ คุณจะมีการงานหลายอย่างที่เข้ามาทำให้คุณได้สับสน ก็จะเป็นช่องโหว่ที่ทำให้คู่แข่งของคุณ สามารถที่จะคว้างานที่อยู่ในมือคุณออกไปได้ ดังนั้นขอให้คุณได้คัดสรรเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณให้ดี อย่าหลงคารมของใครเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาของคุณได้ ด้วยความสามารถของคุณ ด้วยความรู้ คุณควรจะทำงานด้วยกันเป็นทีม เพื่อช่วยลดช่องโหว่ หากคุณรับมือคนเดียว อาจจะมีช่องโหว่ที่ทำให้คุณเสียเปรียบคู่แข่งได้ ดังนั้นช่วงนี้หากคุณทำงานเป็นทีมแล้ว คุณก็จะมีความเป็นปึกแผ่นในการแก้ไขปัญหา และการงานของคุณก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความฟุ้งเฟ้อ ค่าใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งมีคนหยิบยื่นเงินให้กับคุณ คุณก็จะต้องระมัดระวังว่าเขาให้เงินคุณมา เขาคาดหวังอะไรกับตัวคุณบ้าง คุณไม่ควรจะรับเงินจากคนที่คุณยังไม่แน่ใจ เพราะเขาอาจจะคาดหวังผลประโยชน์จากตัวคุณในช่วงสัปดาห์นี้ ในเรื่องของความรัก ความรักของคุณสำหรับคนโสด คุณอาจจะมีคู่แข่งของคุณพอสมควร เกี่ยวกับเรื่องของความรัก คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่พยายามขายขนมจีบให้กับใคร คนที่คุณสนใจพอสมควร ซึ่งคุณอยากจะเอาชนะคู่แข่งของคุณมากเป็นพิเศษในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีความสุขกับคนในครอบครัวของคุณเลยทีเดียว อาจจะมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกันไปบ้าง เพราะการอยู่ร่วมกันนานๆ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ โดยภาพรวมถือว่าในช่วงสัปดาห์นี้ คุณให้ความสำคัญกับครอบครัว และทำกิจกรรมกับครอบครัวทำให้คุณมีความรู้สึกแน่นแฟ้น ความสัมพันธ์กันระหว่างคุณและครอบครัวของคุณได้เป็นอย่างดี